สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันในชั่วโมง คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เป็นยังไงนะคะการเรียนออนไลน์นะคะ ไม่ท้อนะคะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ การบวกการลบเศษส่วน ถ้าตัวส่วนเท่ากันไม่ใช่ปัญหาค่ะเด็กๆ ถ้าตัวส่วนเท่ากันเด็กๆสามารถที่จะเอาตัวเศษนะคะมาบวกกันได้เลย แต่อย่าลืมเราไม่เอาตัวส่วนมาบวกนะคะ ตัวส่วนเรายกมานะคะ ก็กลายเป็น1บวก2เป็น3ก็เป็นเศษ3ส่วน8อันนี้ง่ายนะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าเราจะบวก แบบตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เรามาดูนะคะ โจทย์ข้อนี้ก็คือ เศษ4ส่วน9บวกด้วยเศษ1ส่วน6นักเรียนดูนะคะ9กับ6คือตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องทำอย่างไรหาคอรนอค่ะคอรนอข้อนี้ก็คือ18พอเราได้คอรนอแล้วเวลาเอามาคูณอย่าลืมว่าต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะเราก็จะได้มาเป็นเศษ8ส่วน18กับเศษ3ส่วน18เห็นไหมคะตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็สามารถเอา8ไปบวก13เอา8ไปบวก3ได้เลยเป็น11ส่วน8นะคะเป็นคำตอบที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วเพราะไม่มีตัวไหนมาหารได้เลยนะคะต่อไปเด็กดูต่อไปนะคะถ้าในกรณีที่ เห็นไหมคะถ้าเป็นจำนวนคละล่ะ ถ้าเราจะบวกจำนวนคละ อย่าลืมว่าจำนวนคละคือมีจำนวนนับอยู่ด้านหน้าเราเอาจำนวนนับอยู่ด้านหน้าไว้แบบนี้เลยนะคะเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะคะเพราะเขาคือจำนวนนับเราเอา1ไปบวก1เป็น2แล้วเรายกลงมายกลงมายกลงมาแต่ตัวที่เราจะต้องแคร์มากที่สุดก็คือเศษ1ส่วน4บวกกับเศษ1ส่วน6นะคะ เช่นเดียวกันหาคอรนอทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะเราก็จะได้ดังนี้นะคะเป็น2เศษ5ส่วน12นะคะต่อไปนะคะ เรามาดูตัวต่อไปนะคะ การลบเศษส่วนเช่นเดียวกันถ้าตัวส่วนเท่ากันลบได้เลยค่ะเด็กๆ7ลบ2เหลือ5 8กับ8เราไม่ลบนะคะเรายกมาก็กลายเป็นเศษ5ส่วน8ถ้าตัวส่วนเท่ากันลบกันได้เลยนะคะต่อไป ถ้าการลบเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะเช่นเดียวกันค่ะเราเอามาหาคอรนอของข้อนี้ก็คือ24เวลาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะอย่าลืมว่าคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เราก็จะได้เป็น15ลบ4ก็จะเหลือ11ส่วนตัว ตัวส่วนนะคะไม่ต้องไปลบนะเด็กเรายกมาเลยนะคะกลายเป็น11ส่วน24เศษ11ส่วน24เศษส่วนอย่างต่ำแล้วตอบได้เลยนะคะต่อไปถ้าในกรณีที่เราจะลบจำนวนคละแล้วเศษส่วนของจำนวนคละที่เป็นตัวตั้งมากกว่าตัวลบนะคะอันนี้ลบได้เลยนะคะเอา3ไปลบ2 3ลบ2เหลือ1ดึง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 ลงมาแต่ตัวที่ต้องแคร์คือตัวหลังก็คือ7ส่วน10กับ5ส่วน8 7ส่วน10กับ5ส่วน8ทำยังไงถูกต้องเอาไปหาคอรนอข้อนี้คือ40นะคะ40คูณทั้งเศษและส่วนเหมือนเดิมนะคะเราจะได้เป็น28ลบ25เราจะเหลือเป็น3ส่วน40นะคะตัวหน้าเหมือนเดิมก็คือ1เศษ3ส่วน40 3ส่วน40เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วตอบได้เลยนะคะต่อไป advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะยากมาอีกนิดนึงถ้าในกรณีที่ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ9น้อยกว่า20ทำอย่างไรเรามีการขอยืมเรามีธนาคารส่วนตัวนะคะเรายืม2ที่อยู่ด้านหน้าแยกมาเป็น1กับ1 1ถ้าเราจะทำให้เป็นเศษส่วนมันคืออะไรมันก็คือ เอามาทำให้ตัวส่วนเท่ากับตัวหลังแบบนี้มันจะบวกกันง่ายค่ะเด็กๆเราก็จะได้เป็นเศษ33ส่วน24เอาไปลบได้เลยนะคะ33ลบ20เหลือ13ส่วน24ก็ได้เป็น1เศษ13ส่วน24ยากไหมคะไม่ยากนะคะฝากเด็กๆไว้นะคะว่าอย่าลืมถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันหาครนก่อนนะคะถ้าเท่ากันสามารถเอาไปบวกหรือเอาไปลบได้เลยแต่ถ้าเกิดมีจำนวนคละอยู่ด้านหน้าก็เอาถ้ามีจำนวนนับอยู่ด้านหน้าเอาจำนวนนับมาลบกันก่อนหรือมาบวกกันก่อนนะคะ ฝากไป